แม่โบคะพอดีว่าน้องอะค่ะมีนัดฉีดวัคซีนสี่เดือนในวันที่สิบสองอะค่ะวันอาทิตย์หน้านี้ค่ะแต่น้องอะค่ะมีการติดเชื้อโควิดเนาะต้องกักตัวถึงวันที่สิบห้าแล้วเราจะต้องไปฉีดวัคซีนตอนไหนหรือต้องรอไปก่อนอ่าในส่วนของน้องเด็กนะคะที่ติดเชื้อโควิดนะคะแล้วก็มีรอบฉีดวัคซีนตามวัยนะคะเนาะใน
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ในส่วนของตรงนี้นะคะจะต้องบอกเลยว่าให้คุณแม่ค่ะรักษาตัวน้องค่ะให้หายดีก่อนนะคะก็คืออย่างน้อยๆก็คือกักตัวให้ครบสิบวันนะคะก่อนแล้วก็หลังจากนั้นนะคะคุณแม่สังเกตอาการน้องว่ามีความผิดปกติอะไรไหมถ้าสมมุติว่าหลังจากที่หายป่วยน้องกินได้เล่นได้สบายดีไม่ซึมไม่งอแงไม่มีไข้ทุกอย่างคือแทบจะปกติเลยนะคะเนาะเราก็สามารถพาน้องนะคะไปปรึกษากับบุคลากรทางการแพทย์ใกล้บ้านนะคะคุณหมอก็จะมีการนัดในส่วนของการรอบฉีดวัคซีนให้ต่อไปนะคะแค่นั้นเองนะคะเนาะคือให้หายก่อนแล้วก็อาการดีถึงค่อยไปฉีดวัคซีนนะคะโอเคไหมคะเนาะแล้ว